สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมสำหรับคนขี้เบื่อนะสำหรับใครที่เล่นเกมอะไรก็เบื่อไปหมดแล้วก็เป็นคนขี้เบื่อก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกและคัดสรรให้เพื่อนๆเป็นอย่างดีเลยนะเป็นเกมน่าเล่นทั้งนั้นเลยครับผมสำหรับคนขี้เบื่อเลย แต่แป๊บนึงนะ อันนี้ผูกเน็กไทในผูกคอตายเนี่ย สักครู่สักครู่ ซึ่งแน่นอนว่าเกมในคลิปนี้คือเป็นเกมที่คัดสรรสำหรับคนขี้เบื่ออยู่แล้วนะสำหรับใครที่เป็นคนที่เบื่อง่ายแล้วก็เล่นเกมแล้วก็เบื่อไปหมดก็เกมในคลิปนี้น่าจะเหมาะอยู่แล้วนะที่สำคัญเนี่ยก่อนที่ไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับใครที่กดแล้วเนี่ย ขอบคุณมากแล้วก็ผมโอเคแต่ต้องบอกกันว่าชื่อเกมเนี่ยคือจะอยู่ในช่องคอมเมนต์แทนนะ โอเคท้ายสุดนี้ก็ถ้าเมื่อไรก็ตามที่รู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็แวะมาดูในช่องนี้ได้ตลอดเลยนะ พยายามได้ดีมากแล้ว โอเคสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่สิบ SpongeBob SquarePants ครับผมสำหรับใครที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วต้องบอกกันว่าตอนนี้มาเป็นเกมแล้วครับผมซึ่งต้องบอกกันนะว่าเกมนี้เป็นเกมมาต่อสู้สุดเดือดครับผมคือต่อสู้แบบมันมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยคือเราสามารถเล่นเนื้อเรื่องได้ครับผมจะมีภารกิจจะมีอะไรให้เราทำคือเยอะมากเราสามารถต่อสู้กับเหล่า monster ในเกมนี้ได้ครับผมแต่ต้องบอกกันว่าอันดับแรกเนี่ยต้องเสียเงินในการซื้อนะเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีครับผมถ้าจะเล่นเกมนี้ต้องซื้อเท่านั้นนะซึ่งเกมก็คือจะมีปริศนาต่างๆมากมายให้เราเนี่ยแก้คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆครับผมไม่ใช่แค่เกมแบบรูปแบบเดียวนะคือจะมีหลากหลายด่านคือจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมเล่นเนื้อเรื่องก็ได้เล่นต่อสู้ก็ได้อะไรอย่างนี้บอกเลยว่าเกมนี้คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะที่สำคัญเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อครับผม เกมอันดับที่เก้า Dusk Neon เกมยิงสุดเดือดครับผมแบบยิงถล่มต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์ในยุคอนาคตอะไรอย่างนี้ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้สวมบทบาทเป็นคาวบอยไซบอร์กครับผมแห่งยุคอนาคตด้วยซึ่งมีในเรื่องเกี่ยวกับคาวบอยไซบอร์กด้วยนะคือเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นคาวบอยครับผมที่มาจากในอดีตซึ่งในอดีตเราตายไปแล้วนะในตอนนั้นแต่เราถูกฟื้นคืนชีพโดยนักวิทยาศาสตร์ครับผมและเราก็ฟื้นขึ้นมานะพร้อมกับอุปกรณ์มากมายเลยพอฟื้นขึ้นมาเราก็กลายเป็นไซบอร์กไปแล้วครับผมแน่นอนเกมก็คือจะมีภารกิจมากมายเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้แบบยิงถล่มหรือว่าจะได้เกมแนวคาวบอยก็เกมนี้จัดจ้านมากๆเลยนะผมที่สำคัญในเกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะคนที่เบื่อง่ายก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่แปด Race City Open World Driving and Shooting Game ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอิสระไม่อยากยึดติดอะไรมากอยากได้ทำอะไรก็ได้ในเกมก็นี่แล้วครับผมสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายอยู่แล้วก็เกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะซึ่งในเกมคือเราสามารถขับรถเล่นได้คือการ drift ต่างๆเกมนั้นคือมันดุเดือดมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมก็คือจะมีภารกิจอะไรอย่างให้เราเนี่ยทำด้วยแต่เราไม่ทำก็ได้นะเราสามารถขับรถเล่นในเกมได้ครับผมคือจะมียานพาหนะหลากหลายรูปแบบเลยและที่สำคัญเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลยเกมเนี่ย map ค่อนข้างกว้างนะเพราะเกมนี้เป็นเกมแนว Open World เลยทีเดียวอย่างที่บอกกับผมคือเราไม่ทำภารกิจก็ได้นะคือเราสามารถเดินชิลในเกมก็ได้แต่ว่าภารกิจของเกมนี่คือมันดุเดือดมากๆนะหนีตำรวจอะไรก็คือดุเดือดมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมแนวอิสระก็นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม เกมอันดับที่ เจ็ด Pen Gun เกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม นะ ซึ่งในเกมได้บอกเลยว่า ตอนนี้กำลังเปิดให้เราทดสอบอยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นก็ไปทดสอบดูก่อนได้ก่อนเกมเปิดจริงนะ ซึ่งนี่เป็นเกมในยิงปืนก็ผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้จะมีอาวุธปืนหลากหลายอย่างให้เราเลือกใช้มาก skin ก็จัดจ้านเหมือนกันนะจะบอกว่าสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในยิงปืนอยู่แล้วก็เกมนี้น่าจะเหมาะกับผม ที่สำคัญนะคือต้องบอกกันว่าเกมนี้คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะคือจะมีหลากหลายโหมดคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้มาพร้อมกับ Unreal Engine โฟร์เลยทีเดียวทำให้ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยจัดจ้านมากพอสมควรนะ ซึ่งแน่นอนเกมเป็นเกมยิงปืนก็ผมจะมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วย คือจะมีชุดต่างๆ มากมายแล้วผมชุดสุดฮาต่างๆอะไรอย่างนี้สำหรับใครชอบเล่นเกมยิงปืนก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้เกมนี่กำลังพัฒนานะสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูก่อนก็ไปลองเล่นดูก่อนได้นะเป็นเกมที่มันมากๆเลยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม เกมอันดับที่ หก Battle of Titans ก็ผม บี โอ ที Robot นั่นเองนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวหุ่นยนต์ต่อสู้สุดอลังการก็ผมสำหรับใครที่ตามหาเกมแนวบังคับหุ่นยนต์ต่อสู้ก็เกมนี้เลย ซึ่งสำหรับใครเป็นคนขี้เบื่ออยู่แล้วเกมนี้น่าจะเหมาะนะ เพราะเราจะได้ใช้หุ่นยนต์ในเกมนี้อย่างดุเดือดเลยก็ผม ซึ่งแน่นอนเราสามารถปรับแต่งหุ่นยนต์ของเราได้คืออัปเกรดต่างๆคือได้หมดเลย อัปเกรดหุ่นยนต์เราให้แกร่งก็ผมแล้วก็ออกไปต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคือบ้าคลั่งมากๆเกมนี้ ที่สำคัญต้องบอกว่าเกมนี้ต้องใช้มือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะ เพราะเกมออกมาพร้อมกับ Unreal Engine โฟร์ ด้วย คือเราเล่นเอามันได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เพราะเกมนี้ภาพก็สวยด้วยอย่างที่บอกนะ จะมีหุ่นยนต์หลากหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยสำหรับใครสนใจเกมแนวบังคับหุ่นยนต์ก็นี่แล้วก็ผม เป็นเกมที่อลังการงานสร้างพอสมควรนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนก็ผม เกมอันดับที่ ห้า Mayanagari Mobile Gangster ก็ผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่จัดจ้านมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมมันคืออารมณ์คล้ายเกมแนว จี ที เอ ก็ผมเป็นเกมแนว Open World ด้วย คือจะมีฉาก cutscene จะมีเรื่องต่างๆแบบอลังการงานสร้างเลย แน่นอนเกมมันคือ map กว้างใหญ่มากๆอยู่แล้วนะ คือจะมีรถหลากหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วย คือจะมียานพาหนะหลากหลายอย่างเลยสำหรับใครที่อยากได้เกมมา จี ที เอ ก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะเป็นเกมแนว จี ที เอ อินเดียอะไรอย่างงี้นะจะมีรถเยอะมากๆแล้วก็ผม เกมอันดับที่ สี่ Star Equestrian ก็ผมสำหรับใครเป็นคนขี้เบื่อและกำลังตามหาเกมในแข่งม้าก็นี่เลยนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมแข่งม้าธรรมดานะ คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆแล้วก็ผม คือจะโหดมากๆเลย ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเลี้ยงม้าหรือว่าทำฟาร์มม้าได้ด้วยนะคือและเราสามารถนำม้าที่เราเลี้ยงเนี่ยไปแข่งได้ก็ผมเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งเกมนี่คือต้องบอกกันว่า map กว้างใหญ่มากๆแล้วก็ผมเพราะเกมนี้เป็นเกมแนว Open World ด้วยนะสำหรับใครที่สำรวจก็นี่แล้วก็ผมเราสามารถขี่ม้าไปสำรวจเมืองต่างๆได้นะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมแข่งม้าอย่างเดียวนะคือจะมีลูกเล่นอื่นเยอะมากๆก็ผมเราสามารถทำภารกิจในเรื่องได้ คือจะมีภารกิจหลายๆอย่างให้เราเนี่ยทำด้วยครับผมภาพก็สวยด้วยในเกมนี้สำหรับใครที่อยากเลี้ยงม้าหรือว่าชอบม้าอยู่แล้วเกมนี้น่าจะเหมาะนะแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่สาม Gaming Cafe พี ซี Building Game ครับผมสำหรับใครเป็นคนเบื่อง่ายจะได้เกมแนวฮาไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผม <laughs> ซึ่งเกมมันคือน่าเล่นมากๆเลยนะ คือเราไม่ต้องทำอะไรมากครับผมเราแค่เป็นเจ้าของร้านเกมแห่งหนึ่งนะ คือเราจะได้เป็นเจ้าของร้านคอมแล้วก็ผมคือเราในเกมนี้เราจะได้บริหารต่างๆในร้านด้วยนะคือจะมีลูกค้าเข้ามาก็ผม แล้วเพื่อนๆลองนึกภาพดูว่าถ้ามีคอมเครื่องเดียวอะไรอย่างงี้แล้วก็มีลูกค้าสองคนจะทำยังไงใช่ไหม <laughs> ซึ่งแน่นอนเราต้องบริหารที่ดีก็ผมเราก็ต้องคอยซื้อคอมใหม่คอยติดตั้งเกมให้ในคอมด้วยอะไรอย่างงี้คือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆก็ผมสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของร้านคอมก็เกมนี้ลองดูได้นะซึ่งแน่นอนว่าพอมีลูกค้าเข้าร้านเนี่ยเราจะได้เงินจากลูกค้าใช่ไหมแต่เราสามารถจัดการเงินนั้นได้ครับผมว่าเราจะซื้อคอมหรือว่าทำอะไรอย่างงี้นะ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผม เกมอันดับที่สอง Downlands ครับผมสำหรับใครที่เป็นคนขี้เบื่อแล้วก็กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ก็นี่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะภายในตัวเกมนะคือบอกเลยว่าจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคือเราสามารถต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ ได้ คือจะมีภารกิจ mission ให้เราเนี่ยทำด้วย ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นต่างๆ คือเยอะมากๆก็ผมคือเราสามารถทำ quest ต่างๆ ตาม map ต่างๆ ได้ด้วย ที่สำคัญในเกมนี่คือแน่นอนว่าเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆ ได้นะขี่ม้าก็ได้ด้วยเกมนี้ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมเอาชีวิตรอดธรรมดาทั่วไปนะคือเราสามารถทำภารกิจต่างๆ ตามแบบต่างๆได้ เพราะว่าเกมนั้นแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ เป็นเกมแนว Open World ด้วย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อย่างที่บอกนะ เล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้วแต่ว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องเล่นนานๆได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่หนึ่ง Clash Gangster Mafia Online ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมในมาเฟียก็นี่แล้วก็ผมได้เป็นเกมในยิงปืนที่มันดุเดือดมากๆเลยนะ คือแน่นอนว่าเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ คือเข้าไปในเกมเราสามารถเจอคนอื่นได้อยู่แล้วนะ ซึ่งนี่เป็นเกมในยิงปืนสไตล์มาเฟียก็ผมอารมณ์คล้ายๆสงครามมาเฟียอะไรอย่างนี้ เราสามารถขับรถชนคนอื่นได้ด้วยในเกมนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีอาวุธหลายๆอย่างให้เราเลือกใช้ด้วยที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าการขับเคลื่อนต่างๆเกมก็คือ smooth ลื่นไหลมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถเล่นมันได้เล่นในเวลาว่างได้ก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะ ถ้าชอบในเกมยิงปืนอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้เกมในแบบมาเฟียมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมได้ไปเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครสนใจแล้วต้องบอกว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นได้นะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะดูเดือดมากๆเลยเกมนี้ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจะขอบคุณมากๆแล้วก็ผม ที่สำคัญในเกมยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมคือเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปต่อไปได้ จะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบแล้วก็ผมหลากหลายแนวเลย รอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูนะ ที่สำคัญเนี่ยคืออย่าลืมนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็ แวะมาดูในช่องนี้ได้ตลอดเลยก็ผม เราอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม โอเค กดดูคลิปต่อไปได้ครับผม เจอคลิปหน้านะ